สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Noksanarm TV ค่ะวันนี้เจอนันนี่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดกระบี่กันค่ะตามมาเลยค่ะ
ทุกเรื่องราวที่ผ่านมา ทุกเวลาที่แสนดี รักที่มีตลอดนี้ คือสิ่งดีที่ยิ่งใหญ่ วันที่ล้มลงอ่อนแอ วันที่แพ้ที่ร้องไห้ วันที่เสียใจมากมาย สิ่งสุดท้ายที่ยังอยู่ กับรัก ที่ไม่เคยจางไป รู้ว่าเราอยู่ด้วยกัน เสมอ จะไม่ต้องเดินอย่างเดียวได้ อยู่เคียงกันไม่เดียวได้ สุขหรือทุกข์ไม่เดียวได้ ร้ายหรือดีไม่หนีไป ต่อให้วันจะยาวนาน ต่อให้ทางจะยาวไกล พร้อมจะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึง มัสยิดบ้านห้วยน้ำแก้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเจอพี่น้องชาวไทยมุสลิมแหละมาพักกันอยู่ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวสักครู่เราจะไปดูสภาพเหตุการณ์ที่โดนน้ำป่าเนี่ยพาพื้นแถวนี้ที่โดนทำลายลงนะคะ เดี๋ยวก็ตามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของชาวบ้านแถวนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็มาเจอกับโต๊ะอิหมัมของมัสยิดบ้านห้วยน้ำแก้วนะคะ
ครับ
ก็ถามนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ยังโอเคหรือว่า ยัง
ก็ดีขึ้นมากแล้วครับ
ดีขึ้นมากนะคะจากวันก่อน
จากวันก่อนแล้วก็ ดีขึ้นครับ
ค่ะแล้ว
ชาวบ้านก็พอตั้งสติได้บ้าง
อ๋อ
คือครับกลับไปดูข้าวของอะไรที่บ้านแล้ว
มีเสียหายเยอะไหมกับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอสมควรครับพอสมควร
ของอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็
แต่ไม่มีเฉพาะอิสลามเนี่ยไม่มีคนเสียชีวิตไม่มีหนีกันทัน
บ้านเราคุ้มครอง <laughs> ค่ะ
ก็คงจะอย่างที่พูดนั่นแหละ
แล้วความช่วยเหลือจากทางไหนมา
ส่วนมากจะเป็นพี่น้องของเราที่เคยเดินสึนามิมานั่นแหละมากที่สุดที่มาอยู่ที่นั่งดูอยู่ มาจากพังงาระนองกระบี่ภูเก็ตรอบๆบริเวณเนี้ยที่เคยเดินสึนามิมานี่ 90% ก็ว่าได้ที่มาช่วยครับ
ช่วยเหลือพี่น้องบ้านเรานะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะขอไปดู พื้นที่ด้านหลังนะที่โดนน้ำเยอะๆนะคะ
เชิญครับ หน้าริมคลองไปดูได้ น้ำมันจะเลี้ยวที่สุสานมันจะเลี้ยวอ้อมไปเลย และสุเหร่านี่ก็เหมือนกันมันจะมาเต็มหมดอะแต่พอมาถึงเนี่ยมันจะแยกออก
แต่ว่าน้ำไม่เข้าใช่ไหมคะ
ไม่เข้าครับมันแยกออกไปทางนั้นไปน่ะ ขอนไม้ไม้ซุงอะไรตั้งไปเปสปะเนี่ยพวกนี้เก็บเผากันไปมั่งละ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่เกิดเหตุกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดจากภัยธรรมชาตินะคะอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราได้บ้างเดี๋ยวเราก็มาดูร่องรอยได้เลยค่ะอันนี้ก็ มาเลยค่ะ เอามาถึงแล้วนะคะกับจุดที่โดนน้ำป่าเนี่ยเข้ามากระชากตรงนี้จะเยอะมากสำหรับบริเวณนี้นะคะเดี๋ยวเรามา ค่ะนี่คือทางเดินแต่ก่อนที่เคยเป็นทางเดินเชื่อมต่อระหว่างกัน ปัจจุบันนี้ เส้นทางนี้ได้ถูกตัดขาดโดยจาก น้ำท่วมที่มาจากทางภูเขาโน่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นฝั่งโน้นถ้าจะเดินอ้อมไปก็ต้องหาทางอ้อมอีกไกล เดี๋ยวเราจะไปหาจุดที่เขาเดินอ้อมกันละกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เส้นทางไหนที่ชาวบ้านสามารถเดินข้ามผ่านระหว่าง ลำคลองนี้ได้นะคะ มาเลยค่ะ สัญจรไปมานะคะ เป็นสะพานแขวนหรือว่าสะพานไม้หมากค่ะ เรามาดู สะพานไม้หมากเก็บภาพกัน
ไอ้นี่เป็นผานะครับผาผจญภัย
เดินระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า
อ้อม
อันนี้เรามาเข้าค่ายพักแรม
อ้อมนี่แบบแยกๆอ่ะ
วันที่เสียใจมากมายสิ่งสุดท้ายที่ยังอยู่
ที่อยู่ที่โดนตัดขาดจากน้ำตะกี้นะคะ อันนี้ก็น้ำก็ขึ้นมาประมาณเข่าตะกี้เจ็บมากเขาบอกว่า
ไปด้วยกัน
เข่านะคะ แต่ว่า
ไปกันนู่นไป
ร่องรอยความเสียหายทางบ้านเนี่ยเราจะไม่เยอะเท่าไหร่ นะ อันนี้น้ำก็จะไปทางโน้นซะมากกว่า ตรงนี้จะไม่เยอะใช่ไหมคะ น้ำไม่ขึ้นไหมนะ
ฝั่งนู้นหนัก
ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ ค่ะก็แม้หมู่บ้านนี้จะเกิดวิกฤตนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านก็ยังไม่หมดขวัญและกำลังใจค่ะดูอย่างเด็กๆคู่นี้ยังสนุกสนานกับการเล่นริมลำธาร แห่งใหม่ของพวกเขานะคะ เป็นที่เล่นที่หนึ่งของเด็กๆรุ่นนี้ ดูสภาพค่ะ สนุกสนานกันใหญ่เลยจนอยากจะกระโดดลงไปเล่นกับน้องๆเขาด้วยเลยค่ะ
วันที่เสียใจมากมายสิ่งสุดท้ายที่ยังอยู่ กับรัก ที่ไม่เคยจางไป รู้ว่าเราอ อยู่ ด้วยกัน เสมอ จะไม่ต้องเดินอย่างเดียวได้อยู่เคียงกันไม่เดียวได้สุขหรือทุกข์ไม่เดียวได้ร้ายหรือดีไม่หนีไปต่อให้วันจะยาวนานต่อให้ทางจะยาวไกลพร้อมจะจับมือไว้ก้าวไป ด้วยกัน จะไม่ต้องเดินอย่างเดียวได้ อยู่กับรัก ที่ไม่เคยจางไป รู้ว่าเราอยู่ ด้วยกัน เสมอ จะไม่ต้องเดินอย่างเดียวได้
หวังว่าวิกฤตครั้งนี้จะผ่านพ้นไปได้โดยเร็วนะคะ แล้วก็ขอให้หมู่บ้านห้วยน้ำแก้วก็ฟื้นขึ้นมาจากสภาวะ ภัยธรรมชาติแห่งนี้โดยเร็วค่ะ ขอขอบคุณนะคะโต๊ะอิหมัมของบ้านหมู่บ้านห้วยน้ำแก้ว แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆแฟนคลับ FC ภูเก็ต Noksanarm นะคะร้าน Noksanarm <laughs> นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ Noksanarm on TV ก็ขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกัน วันเทปหน้านะคะ บ๊ายบาย กลับภูเก็ตกันเลยค่ะ
จะไม่ต้องเดินอย่างเดียวได้อยู่เคียงกันไม่เดียวได้สุขหรือทุกข์ไม่เดียวได้ร้ายหรือดีไม่หนี ไป ต่อให้วันจะยาวนานต่อให้ทางจะยาวไกลพร้อมจะจับมือไว้ก้าวไปด้วยกัน จะไม่ต้องเดินอย่างเดียวได้ You never walk alone. จะไม่ต้องเดินอย่างเดียวได้ You never walk alone. You never walk alone. You never walk alone.